Hello what's up guys อยู่กับผม TX Bon Ball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ตอนนี้เกมยังไม่อัปเดตให้ผู้เล่นปกติเข้าเล่นนะครับทำให้ผมยังไม่สามารถรีวิวได้เต็ม 100% ก็ gameplay กับบอทที่คิดว่านี่เล่นสดๆ 3 เกมเลยให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันดีหรือมันดอยยังไงนะ ให้เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดู โดยที่ผมจะใช้ missile แค่ 3 burst 3 อย่างนะครับ ก็คือเป็น DF17 1 เกมนะครับ 2 เป็นอันมาก้า1 เกม แล้วก็ 3 เป็น YJ 21 1 เกม ทั้งหมดผมจะมาลองกับการรีวิว CN Type 052 DM ต้าโจ ว่าตอน closed beta เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าต้าโจมันเก่งนะครับ มันอาจจะถูก nerf หรือเปล่า หรือถ้ามันอ่อน มันอาจจะถูก buff ก่อนเปิด meta จริงก็ได้สำหรับเจ้านี่ความแข็งแกร่งของมันนะครับ 442,000 เมื่ออัพเต็มนะครับ ความเร็ว 24 น็อตครับ แล้วก็ความคล่องแคล่ว 10.8 เรดาร์ 10.4 นะครับ พิสัยโซน่า 1.6 ระยะการมองเห็นยังไม่มีการประกาศ ในเรื่องของอาวุธให้มาถึง 4 burst missile นะ 2 ปุ่มกดแยกกัน ปุ่มกดละ 2 ลูก มีกลางเรือกับหน้าเรือ ปืนก็จะอยู่หน้าเรือ 1ตำแหน่งนะครับ 1 กระบอก แล้วก็มีปืนระเบิดอยู่ประมาณกลางเรือถึงท้ายเรือนะ3ป้อมก็แล้วแต่เพื่อนจะติดเฮลิคอปเตอร์1นะปืน autogun แยกปุ่มกด 1 แล้วก็อีกอันหนึ่งอีก1นะครับทำให้มีปืน autogun ทั้งหมด 4 ป้อมที่แยกกันอยู่ เอาเป็นว่าถ้าเป็นสายฟรีก็เปลืองหน่อยนะ Air Defense ให้มาด้านหน้า1นะครับ ด้านท้ายเรืออีก 1 ผมไม่รู้ว่า FM 3000เนี่ยมันเก่งขนาดไหนนะ มันถึงให้ AA มาแค่ 4 ป้อมเนี่ย มันถึงให้ AA มาแค่ 2 ป้อมนะครับ ไม่รู้จริงๆนะสำหรับเจ้า FM 3000 เขาบอกว่า damage มันถึง 325 เนี่ย แต่เวลามัน burst หนึ่งรวมกันเนี่ย 1,300 เลยนะครับ แล้วก็ reload แค่ 3.85 วิเอง โหดไม่โหดยังไม่รู้นะครับ มีแรงกระจายแค่ไหนก็ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ไม่รู้เราไปเล่นให้มันรู้ก่อนดีกว่า ดีไหมครับ ยังไงก่อนเข้าไปเล่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้ด้วย ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าผมเล่นกับบอทแล้วความโหดของมันเป็นยังไง โหดมากแค่ไหนไปดูกันครับไปกัน การแล่นเรือก็แล่นไม่ได้เร็วนะมันผมจะเปิดเขาก่อนวะยิงไปดิ โอ้ย DF17 ไปเข้าเลย flare กระจายเลย AA เอาไปหมดเลย ชิบหายแล้ว DF17 จะไม่เกิดเหมือนเดิมว่ะ นี่ buff แล้วยังไม่เกิดเหมือนเดิมนะอย่างเงี้ย เฮ้ยมันสกัดได้หมดเลย DF17 สกัดได้หมดเลยครับ งานเข้าครับ อ๋อแต่เข้ากับบางลำนะ โอ้ซินชาวบัฟมาด้วย ช่วยเกรงใจหน่อย ช่วยเกรงใจ missile ที่โหลดที่เร็วๆอย่างเราด้วย แต่หนึ่งเป็นไงล่ะ หัดเกรงใจ missile หน่อย ข้อดีของ DS17 คือมันสามารถปล่อยออกไปได้เลยฮะไม่มี delay คือ4ลูกก็ออกพร้อมกัน4ลูกเลยข้อดีนะ ผมกำลังเจอกับ Battleship แล้วผมยิงเลย อีสคอปไง ผมใส่หมดเลย เฮ้ยมันสกัดได้หมดเลย แต่ DS17 ผมเข้านะไม่ใช่ไม่เข้านะครับ เข้าเว้ย มันเหมือนจะไม่เข้าแต่มันเข้าเว้ย ถ้าระยะใกล้ๆก็คือได้อยู่ 140,000อะ ระยะใกล้ DF ไม่กลัวครับ เพราะว่ายังไงก็แรงถ้า DF ก็คงจะแบบเหมาะกับระยะใกล้มากกว่าระยะไกลปะวะตอนนี้เราเดิมเหมือนเดิมนะครับเรือไทยเดียวกัน ตามขวดน่ะ cruiser เนี่ยมันเขามีฟริเกตนะ destroyer 2ของเรามี cruiser 1 destroyer 2ไม่มีฟริเกตแปลว่าเขาจะมองเห็นเรามากกว่าเร็วกว่าแต่ไม่ต้องห่วงเรือเรามองไกลนะครับ เจอแล้ว1ยิงเช็ค ระบบป้องกันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โหแล้วเจอเรือโหดด้วย เป็นไงล่ะมายะ โดน missile ใหม่ไปทีอึ้งเลย อุ้ย missile ใหม่โคตรดีเลย รีใหม่โคตรดีเลยดีปะวะ มันแฟร์ว่ะ มันยิงมัน flare อามาก้าผมว่าหุ้ยแต่ไถ่ดีมากเลยอะ ผมไถ่ดีมากเลยอะ เพราะมีไอ้ปลาดุกไอ้ปลาหมอคางดำด้วยมั้งเนี่ย ก็เลยถ่ายดีจัด เกือบคิดเหมือนกันนะครับเนี่ย ยิงเช็คไป อุ้ย ผมก็โหดนะเนี่ย โหดเกินแล้วเนี่ย โอ้โห คู่กับอัลมาก้าก็ไม่ธรรมดาเนี่ยเล่นกับคนจะเป็นไงวะอยากรู้จังเลย มาลอง YJ ลูกรักดิกับเรือที่มีปลาหมอคางดำเป็นอาวุธ เฮ้ยมีนกด้วย เฮ้ย หมายถึงลายเรามีนกออกมาด้วย <laughs> ผมเพิ่งเห็นอ๋อไม่ใช่นกผีเสื้อ ลองจอดเฉยๆดิ มีผีเสื้อออกมาด้วยเฮ้ยพอกดเดินปุ๊บผีเสื้อเต็มเลยหยุดหยุดหยุด กดเดินปุ๊บ ผีเสื้อเต็มเลยโคตรเท่ โอ้ผมนึกว่านกนะครับเป็นผีเสื้อนะครับโหจัดเต็มจริง สวยสวยสวย ใช้ได้เลยใช้ได้เลย อ้าวแพลง ฉันมีอะไรมาให้นายน่ะ ฉันเป็นญาติปลาหมอคางดำเอง หายไปซะเจ้าเด็กน้อย หายไปหนึ่ง ใครบอกลำนี้ไม่โหดโหดนะเนี่ย เบ้เขาให้ แล้วผมมองไกลไง มองไกลไงเบ้เขาให้ ใกล้ๆไม่เอาครับเอาไกลๆปกป้องเรือบรรทุกเครื่องบิน ยิงเช็คเข้าให้ อุ้ยผมว่าไม่เลือดผมเลือดเยอะจัง มาชาสุเสร็จนี่เอง บอทมันไม่สนใจผมเลยอะ บอทไม่โหดกับผมนะ เรียบร้อย แต่ YJ โหลดช้ามากเลย แอบ nerf มาปะเนี่ย พอไปเล่น missile นั้น YJ โหลดช้าจัด จริง เบ๊ะ เบ๊ะ ยิงซะเรือฉันเป็นอย่างนี้เลยนะ หมดยัง โอ้โห ยังเหลืออีกนะ วาริแอกนี่เจ้าพ่อเจ้าแม่ แต่ YJ 21มันไม่พุ่งแล้วอ่ะ มันไม่พุ่งเหมือนเดิมแล้วอ่ะ มันช้า ผมไม่ถูกใจนะครับ DF ถูกใจผมมากกว่า นะ ยังไงเรียบร้อยฮะ ก็ต้องบอกว่าเล่นมันก็อาวุธหนักอะเล่นได้นะครับ เล่นได้นะ ไม่ได้แย่นะครับ แต่ต้องรอตอนเล่นออนไลน์อีกทีหนึ่งว่ามันโหดไหมสำหรับอันนี้ก็คือ gameplay ผมทำคร่าวๆให้เพื่อนๆดูก่อนว่าตัว gameplay มันเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าอัพแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆได้แล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับไฮไลท์ที่ แปลกตาอีกอันหนึ่งก็คือ skin นี้นะครับถ้าเป็นเรากดเดินเรือฝูงผีเสื้อมันก็จะกระจายหน้าเรือออกมานะครับผมนึกว่านกในฉากมีนกมาแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเป็นทางผีเสื้อแมงปออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับที่อยู่ในฝูงป่าเนี่ยนะครับก็ทำการกระจายตัวออกมาจากพุ่มนะครับแบบนั้นเลยอ่ะโอเคแล้วอย่างนี้ครับเดี๋ยวยังไงพอมันอัปเดตออนไลน์มาเมื่อไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกทีหนึ่งนะครับผมในโหมดออนไลน์วันนี้ขอลาไปเท่านี้พบกันใหม่เพื่อนๆโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ